สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับในการอัพดาวมังกรนะครับ แล้วก็หาวัตถุดิบในการอัพดาวนะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันวัตถุดิบมันหาค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวผมก็ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยากอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่สังเกตนะครับว่าเอ้ยทำไมผมเลเวล100ปุ๊บมังกรเลเวล100ปุ๊บสามารถอัพดาวได้8ดวงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมใช้เทคนิคอะไรในการหานะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออวดเกาะนิดนึงนะครับ เกาะผม เกาะ Noom Hotty นะครับ นี่นะครับผมก็คือนี่แหละเป็นชื่อตัวเองนะครับ ทุ่มให้ทั้งเกาะเลยนะครับผมเกาะก็สวยๆสักเกาะหนึ่งนะครับ ส่วนเกาะอื่นเนี่ยก็คือเน่านิดนึงนะครับ เกาะนี้ก็เกาะพืชนะครับผม โอเค แล้วก็จะเป็นเกาะสุดท้ายเกาะลอยฟ้านะครับ จะเป็นธาตุแสง เอาแต่ธาตุแสงมาใส่นะครับ ผมว่าธาตุถ้ำมังกรธาตุแสงมันสวยค่อนข้างสวยครับ ก็เลยเอาแต่ธาตุแสงใส่เลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมว่าผม ใช้ยังไงนะครับ วิธีอันดับแรกนะครับ ก็เข้ามารูปข้างล่างนะครับ ล่างซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปดาบตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บแล้วก็จะมีทางขวามือที่เป็นรูปหีบ3อันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหลีกมนตานะครับ ตัวนี้คือเอาไว้อัพดาวมังกรนะครับ เข้ามานะครับ มันก็จะมีหลายเมนูด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันก่อนนะครับ เมนูแรกนะครับ เป็นเมนูผสมพันธุ์นะครับ ผมซึ่งเราสามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ โดยมังกรที่เราจะเอามาผสมพันธุ์เนี่ยจะต้องเป็นมังกรที่มี ดาวนะครับ เราจะต้องอัพดาวมันก่อนนะครับ เราถึงเอามาผสมพันธุ์ได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าผสมปุ๊บเราจะมีได้มังกรตัวนี้เลยนะครับ อย่างเช่น2ตัวนี้มังกร ชื่อลิลลี่นะครับ มังกรธาตุลมกับมังกรธาตุไฟผสมปุ๊บไม่ใช่ว่าจะได้มังกรเสือดาวเลยนะครับ มันก็จะมีมังกรหลายๆตัวนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้นะครับ ใครว่าอยากรู้ว่ามันมีโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไปใช้เว็บที่ผมดูก่อนที่ผมสอนไว้ก่อนหน้านี้ครับ เป็นเว็บที่ใช้ในการ ดูในการผสมพันธุ์มังกรนะครับ เว็บช่วยในการผสมพันธุ์นะครับ โอเค เมนูนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ต้องอัพถ้ำผสมพันธุ์นะครับ ให้เลเวลสูงขึ้นเราถึงจะมีโอกาสผสมพันธุ์มังกรที่มัน เนี่ยมันจะบล็อกไว้นะครับ ไม่ให้เราผสมได้ เราต้องอัพเลเวลมันก่อนนะครับ อย่างถ้ำผมก็อัพแค่เลเวล2ผมยังไม่มีเวลาว่างอัพก็เลยขี้เกียจอัพครับ โอเคมาดูเมนูที่2นะครับ เมนูที่2จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูหีบตรงนี้ก่อนนะครับ หีบข้างล่างซ้ายนะครับ ผมรูปหีบ ปึ๊บ หีบตัวนี้นะครับ มันก็จะมีนะครับ ตัวตั๋วเปิดหีบนะครับ ผมก็ใช้6ตั๋วในการเปิดหีบนะครับ หีบมนตาหายากได้1หีบนะครับ ส่วนใช้10ตั๋วนี่จะเปิดได้2หีบนะครับ ถ้าผมแนะนำว่าเปิด2หีบดีกว่านะครับ เก็บให้ครบ10ตั๋วแล้วค่อยเปิดดีกว่านะครับผม โอเคส่วนหีบทางซ้ายสุดจะเป็นหีบสงครามนะครับผมหีบนี้นะครับหลายคนอาจจะไม่เห็นนะครับคนที่จะเปิดหีบสงครามนี้ได้นะครับก็ต่อเมื่อคุณอยู่แรงระดับ แรงระดับ นี่ระดับลีก น่าจะลีก3นี่แหละครับลีก3ตัวนี้นะครับนี่3หรือ4ผมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณอยู่แค่แรงระดับลีก2เนี่ยก็คือจะไม่มีหีบสงครามนะครับผมส่วนลีก3ลีก4เนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าคนที่ถึงแล้วก็อาจจะมาบอกอีกทีก็ได้นะครับเพราะว่าผมผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผม ก็คือถึงลีกระดับ4น่าจะ4แหละถ้าผมจำไม่ผิด ลีกระดับ4ก็คือได้แต้ม600ขึ้นไปนะครับผม โอเคตอนนี้หีบสงครามเนี่ยมันดียังไงนะครับผมก็คือมันจะให้เราเปิดได้แค่วันละ1หีบนะครับก่อนเราจะเปิดเนี่ยเราจะต้องชนะหลีกมนตา5ครั้งก่อนนะครับผมเพื่อให้เปิดหีบสงครามได้นะครับหีบสงครามก็ค่อนข้างดีนะครับคือมันจะรับประกัน วัตถุดิบระดับดีเยี่ยมนะ3-11 อันต่อการเปิด1ครั้งนะครับส่วนตัวนี้ตัวไอ เขาเรียกว่าอะไรแต้มที่เอาไว้อัพไอตัววัตถุดิบนี้นะครับก็คือจะได้ถึง165ถึง265ต่อหีบที่เปิดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คราวนี้ตัวเมนูที่2นะครับจะเป็นเมนูไร่มนตาเนี่ยนะครับก็คือให้เราไล่มนตาก็คือเพิ่มดาวนั่นแหละครับว่าง่ายๆถ้าเกิดวัตถุดิบเรามีครบแล้วนะครับเราก็สามารถเพิ่มดาวได้นะครับ อย่างตัวนี้ผมยกตัวอย่างนะครับนี่ วัตถุดิบอย่างตัวนี้มังกรชื่อซีมี่ของผมเป็นมังกรละอองดาวนะครับผมในการอัพดาวเลเวล2ของมันก็จะใช้ จะมีธาตุมืดธาตุแสงแล้วก็ธาตุว่างเปล่านะครับผมซึ่งดาวที่จำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะต้องใช้วัตถุดิบที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ วัตถุดิบก็จะมีตั้งแต่ระดับพอใช้ระดับปานกลางระดับดีดีเยี่ยมระดับดีเลิศชั้นเลิศนะครับผม วันนี้เรามาดูกันวัตถุดิบเนี่ยเราสามารถขอได้นะครับขอวัตถุดิบแต่ว่าเราจะขอได้แค่ระดับพอใช้กับระดับปานกลางนะครับขอจากไหนก็คือมันจะให้เลือกเนี่ยระดับพอใช้กับปานกลางนะครับผมถ้าเกิดขอก็คือมันจะส่งคำขอไปที่แคนเรานะครับเราก็ต้องมีแคนก่อนเราถึงจะสามารถขอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวัตถุดิบมันหายากขนาดไหนนะครับผม สมมุติว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอย่างยกตัวอย่างมังกร ตัวนี้ มังกร ธาตุ มันจำชื่อมันไม่ได้ มังกรวาลีนะครับผม ตัวนี้เห็นไหมครับว่าดาวมันกลายเป็นสีม่วงแล้วก็คือ ดาวระดับ 1-4 เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับส่วนดาวระดับดาวที่5เนี่ยขึ้นไปจะเป็นสีม่วง 5 6 7 8 นะครับตอนนี้ผมอัพดาวที่5ไปแล้วก็คือดาวสีม่วง1ดวงนะครับต่อไปการที่ผมจะอัพเป็นดาวที่6เนี่ยผมจะต้องใช้ ระดับ ธาตุน้ำนะครับ วัตถุดิบระดับธาตุน้ำระดับ ดีเลิศชั้นเลิศเลยนะครับผมถึง 25 อันนะครับ แล้วก็จะเป็นธาตุลมชั้นเลิศอีก 25 อัน แล้วก็ธาตุเงาชั้นเลิศอีก 25 อันนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีชั้นเลิศเนี่ยก็มาดูกันเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ตั้งแต่ชั้นพอใช้ไปเลยนะครับ การที่เราจะได้ชั้นเลิศ 1 อันเนี่ยเราจะต้องใช้ระดับชั้นเยี่ยมถึง 8 อันนะครับผม 8 อันเพื่ออัพเป็นชั้นเลิศ 1 อันนะครับ ดูว่ามันจะใช้เยอะขนาดไหนนะครับ คราวนี้ เป็นชั้นดีนะครับผมในการชั้นดีอัพเป็นชั้นเยี่ยมเนี่ยก็คือ ใช้ 6 อันในการอัพเป็นชั้นเยี่ยมนะครับผม คราวนี้ก็จะเป็นชั้นปานกลางนะครับอัพเป็นชั้นดีก็คือใช้ 5 อันนะครับผมแล้วก็จะเป็นชั้นพอใช้ 1 อันเนี่ยต้องใช้ได้ชั้นพอใช้ 4 อันอัพเป็นชั้นปานกลาง 1 อัน เอาไว้ง่ายๆ คือ ถ้าสมมุติว่าจะใช้ชั้นพอใช้ทั้งหมดในการอัพเป็นชั้นเลิศ 1 อัน ก็คือจะต้อง เอา 8 คูณนะครับ 8 ใช้ชั้นดีเยี่ยม 8 อันนะครับ ใช้ชั้นดี 6 อันก็จะเป็น 6 คูณ 8 8 6 48 ครับ 48 คูณ 5 ก็จะประมาณ 200 นะครับผม 250 นะครับ 250 คูณ 4 ก็จะเป็น 1,000 ก็คือต้องมีระดับพอใช้ 1,000 ในการอัพเป็นชั้นเลิศ 1 อันนะครับผม ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดหีบยิ่งอยู่ระดับสูงเนี่ย มันจะยิ่งมีโอกาสเปิดได้ชั้นดีที่แบบระดับสูงมากนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอัพนะครับ โอเค บางคนอาจจะยังงงอยู่นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับหลีกสงครามหีบสงครามนี้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถได้ระดับชั้นเยี่ยมเนี่ยการันตีเลย3ถึง11 อันนะครับผมแสดงว่าถ้าเกิดเราได้ไอ้ระดับกากๆก็คือพอใช้ปานกลางดีเนี่ยก็คือมันจะทำให้ต้องใช้จำนวนมากในการอัพดาวที่เป็นขั้นสูงขึ้นนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นนี่แหละครับหลอมรวมนะครับ ก็คือใช้ 4 อันนะครับเดี๋ยวผมหลอมให้ดูนะครับ ใช้ 4 อันแล้วก็ใช้ หินในการหลอมรวมอีก 32 นะครับ ก็จะได้ปานกลางมา 1 อันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับเป็น108 1,875 นะครับ ส่วนตัวนี้ระดับกลางระดับปานกลางถ้าจะอัพเป็นระดับดีต้องใช้ 5 อันนะครับผม แล้วก็ใช้หินหลอมรวมอีก 80 นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ 1,390 นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดจะอัพเป็นชั้นดีเยี่ยมเนี่ยชั้นเยี่ยมเนี่ยก็ต้องใช้ระดับดี 6 อันนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับหม้อนะครับหม้อคืออะไรนะครับผม หม้อเนี่ยมันจะให้เขาเรียกว่า ของรางวัลที่จะเอาไม่ใช่ของรางวัลจะเป็นตัวช่วยนะครับ ในการลงไอ้นี่แหละลงลีกนะครับผม นะครับ อย่างของผมตอนนี้หม้อเนี่ยอยู่ระดับ5นะครับหม้อก็จะมีตั้งแต่ระดับ1 2 3 4 5นะครับ ก็คือหม้อระดับ1ต้องมีมังกรเลเวลเฉลี่ย1ถึง20นะครับผมระดับ2 21ถึง35ระดับ3ก็36ถึง45ระดับ4ก็46ถึง60นะครับผมส่วนระดับ5มีเลเวลเฉลี่ย61ถึง80ตัวนี้เลเวลเฉลี่ยเนี่ยไม่ใช่เลเวลเฉลี่ยมังกรทั้งหมดที่เรามีนะครับเป็นเลเวลเฉลี่ยมังกรที่เราเอาไว้ป้องกันนะครับเดี๋ยวผมขอรับหม้อก่อนนะครับ โอเคนี่ก็จะได้ ของต่างๆที่ใช้ในการช่วยลงแรงหลีกมนตาตัวนี้นะครับผม คราวนี้เลเวลเฉลี่ยมันดูจากไหนนะครับดูจากตรงนี้เลยแล้วเข้าตรงผู้ป้องกันนะครับ นี่ผู้ป้องกันก็คือเราสามารถเอามังกรเรานะครับใส่ได้ทั้งหมด ถ้าเต็มๆเลยก็คือ6ตัวนะครับแต่ถ้าเราอยู่ระดับหลีกต่ำลงไปเนี่ยเราก็จะใช้ได้ประมาณเริ่มจาก4ไม่แน่ใจว่า4ตัวหรือ3ตัวนี่แหละครับถ้าเกิดเราหลีกสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะสามารถใส่มังกรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้เรื่อยๆได้นะครับผม อย่างตัวนี้ผมมังกร6ตัวทั้งหมดของผมเนี่ยเลเวลเฉลี่ยอยู่ที่76นะครับผมทำให้ผมได้หม้อระดับ5นะครับหม้อระดับ5ก็คืออยู่ที่เฉลี่ย61ถึง80นะครับผม โอเคซึ่งหม้อยิ่งหม้อระดับที่สูงขึ้นเนี่ยจะมีโอกาสได้วัตถุดิบที่ใช้ในการต่อสู้ช่วยต่อสู้เนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ให้เราไม่เอาแล้วก็กดเอาออกนะครับผม ถ้าเรามีเลเวลที่สูงกว่าแล้วก็เอามาใส่นะครับอย่างตัวนี้ผมใส่สูงสุดของผมไปแล้วนะครับทั้งหมด6ตัวมี56 50 170แล้วก็80แล้วก็100นะครับผม ตัวนี้หม้อนี้มันเอาไว้อะไรนะตัว ฐานป้องกันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือเวลามีคนมาลงหลีกนี่แหละครับเขาก็จะมาสู้แล้วเขาก็จะมาเจอเรานะครับบางทีเราก็สามารถใช้เทคนิคในการวางเพื่อป้องกันไม่ให้เขามาสู้แล้วชนะเราได้นะครับถ้าเขาชนะเราได้เราก็จะ คะแนนแรงเราก็จะลดลงครับอย่างตัวนี้ผมใส่หลอกไว้นะครับผมใส่เลเวล100ไว้ตัวแรกนะครับผมบางคนมาก็อาจจะเจอนะครับเลเวล100ก็จะตกใจนะครับก็อาจจะกดแพ้เลยก็ได้ส่วนบางคนที่ใช้ฝืนสู้อยู่ก็จะมีโอกาสมาปุ๊บก็จะเจอ80นี่ผมก็จะล่อไว้80นะครับ70นะครับต่อมาที่จะเจอผมบทที่3ป้อมที่3นี่นะครับ ป้อมที่4ก็จะเจอ50พอป้อมที่5จะมาเจอของผมจะเจอเลเวล100นะครับก็จะอาจจะช็อกไปได้นะครับผมก็เอามาซ่อนไว้ตรงนี้2ตัวนะครับผม บางคนก็อาจจะมาใส่ไว้2ตัวแรกก็อาจจะก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมังกรเราตาย2ตัวก็ มีโอกาสแพ้ไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือให้เขาสู้มา ให้เขาตายใจสักหน่อยว่ามีแค่100ตัวเดียวนะครับผมพอมาเจออีกทีมี100อีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะอธิบายรูปแบบการต่อสู้ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็รูปแบบการต่อสู้นะครับผมก็คือถ้าเราได้คะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระดับแรกเราจะอยู่ที่ลีก2นะครับผมพอเราได้คะแนน100ขึ้นไปเราจะขึ้นไปกลายเป็นลีก2นะครับถ้าต่ำกว่า100คือลีก1นะครับ ส่วนลีก3ก็คือต้องมีคะแนน300ขึ้นไปลีก4ก็600ขึ้นไปนะครับลีก5 1,000ขึ้นไปนะครับลีก6ก็คือ 1,400 ขึ้นไปส่วนลีก7ก็คือ 2,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ จริงๆผมขึ้นไปถึงลีก7แล้วนะครับถ้าเราอยู่ที่ลีก1ขึ้นมาถึงลีก2เราจะได้ตัวนี้เป็นสีม่วงๆคือวัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบอุปกรณ์ในการ ช่วยตกแต่งเกาะนะครับ ส่วนลีก3ถ้าเราถึงปุ๊บเราก็จะได้มังกร อะไรเนี่ย อามาดิโลนะครับผมจะเป็นธาตุนี่แหละมังกรตัวนี้นะครับจะเป็นระดับ4นะครับมันจะให้มาเลยนะครับส่วนถ้าเราอยู่ลีก ระดับ4ขึ้นไปนะครับเราจะได้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นมังกรเอาไว้รูปเป็นมังกรตกแต่งเฉยๆนะครับผมไม่ใช่มังกรนะครับ ส่วนถ้าอยู่ลีก5เนี่ยก็จะได้มังกรหมาดับหมาป่านะครับผมตัวนี้มังกรหมาป่า โอเคถ้าขึ้นถึงลีก6ก็จะได้ของตกแต่งนะครับผมจะเป็นรูปมังกรรูปปั้นสลักหินนะครับส่วนลีกสุดท้ายจะเป็นลีก7นะครับผมลีก7ก็คือต้องมีคะแนน 2,000 ขึ้นไปนะครับก็ถ้าเกิดเราถึงนี้เราก็จะได้ มังกรซูโม่นะครับผมจะเป็นมังกรตำนานนะครับตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับระดับ7ผมขึ้นถึงลีก 2,000 แล้วแต่ปัจจุบันผมอยู่ลีก ไหนอ่ะ ปัจจุบันผมมีแต้ม 1,500 นะครับ สีแดงผมอยู่ลีก6นะครับตอนนี้ผมอยู่ลีก6เพราะว่าอะไรผมถึงไม่อยู่ลีก7นะครับเพราะว่าลีก7มันมีมังกรค่อนข้างเยอะนะครับผมมังกรค่อนข้างเลเวลเยอะพอผมสู้แล้วเนี่ยมังกรผมมันจะตายพอตายแล้วมันจะ ต้องใช้เวลา cooldown เยอะนะครับผมก็เลย อยู่ที่ลีก5นี่แหละมันก็คือเหมาะสมกับผมเดี๋ยวผมจะมาดูทำให้ดูว่ามันดียังไงนะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปสิงอยู่ที่ลีกสูงสุดก็ได้นะครับผมแต่ละลีกเนี่ย บอกก่อนว่าถ้าเราชนะในการชนะครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้หีบมาเปิด1ใบนะครับซึ่งลีกระดับ2ก็จะเป็นหีบตัวนี้มันจะการันตีระดับปานกลางนะครับ 1-4 อันนะครับ ยิ่งอยู่ลีกสูงก็จะยิ่งได้ วัตถุดิบเยอะนะครับผมอย่างตัวนี้ก็จะเป็นลีกระดับ3ก็จะได้ระดับดีประกันรับประกันนะครับผมนี่ พออยู่ลีก4ก็จะได้ระดับดีรับประกัน 1-1 อันนะครับผมระดับดีเยี่ยมก็มีโอกาสได้นะครับ ส่วนลีก5เนี่ย จะรับประกันระดับดีเนี่ย 1-2 อันนะครับผมแล้วก็ได้ระดับดีเยี่ยมกับชั้นเลิศมีโอกาสสุ่มได้ 1-2 อันด้วยนะครับผม โอเคส่วนวัตถุดิบที่ใช้ในการอัพก็จะได้ 30-50 ก็คือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองไปกดดูกันเองก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ของผมปัจจุบันผมอยู่ลีก6นะครับถ้าผมเปิดหีบปุ๊บผมจะได้ชั้นเยี่ยมเลยนะครับชั้นเยี่ยมรับประกัน 1-5 อันนะครับแล้วก็ชั้นดีชั้นเลิศเนี่ยมีโอกาสได้1อันแล้วก็มีชั้นดีเนี่ยได้เพิ่ม 3-7 อันแล้วก็ชั้นปานกลางได้ 3-9 อันนะครับส่วน หินมนตราที่ใช้ในการอัปเกรดก็จะได้ 45-60 อันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูมังกรซูโม่นะครับมังกรซูโม่ของผม คือผมขึ้นไปถึงลีกสูงสุดแล้วนะครับผมก็เลย ลดตัวเองลงมานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผม ซูโม่ สู้ นี่มังกรซูโม่ของผมนะครับเลเวล13ก็คือเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับนี่คือเข้าให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาลองต่อสู้ให้ดูนะครับลีกมนตาว่ามันเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผมจะบอกก่อนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอัพไปก็คือที่ว่าอัพมังกรทีละ1ตัวหรืออัพทีละ3ตัวดีนะครับของผมเนี่ยใช้เทคนิคอัพ1ตัวให้มันเลเวลโดดๆไปเลยนะครับผมข้อดีของมันคืออะไรนะครับผม ข้อดีของมันคืออย่างสมมุติว่าผมเจอนะครับ นี่ถ้าผมมีมังกรเลเวลที่มันสูงมากๆนะครับคือผมสามารถใช้1ตัวเนี่ย ตบได้ทั้ง6ตัวเลยนะครับผมตบได้6ตัวแบบชิวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาสู้ให้ดูนะครับ1ตัวนะครับ ผมลืมบอกทางซ้ายแถบด้านซ้ายเห็นไหมครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ช่วยต่อสู้นะครับที่มันจะได้จากการเปิดหม้อหีบนะครับผม ก็จะมีหลายแบบนะครับผมลองไปอ่านดูกันก็ได้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมพกมาก็คือจะเป็นโล่นะครับป้องกันได้รับความเสียหายลดลง 40% นะครับถ้าเราใช้ก็ ถ้าเราเจอมังกรตัวโหดๆแล้วก็ค่อยใช้ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมใช้ให้ดูนะครับโอ้มยังไงมังกรผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับ1ต่อ 5 1ต่อ 6สู้แบบสบายๆนะครับ นี่นะครับพอชนะปุ๊บคะแนนเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเพิ่มขึ้น14ของผมได้14นะครับแล้วก็จะมีหีบรางวัลนะครับหีบสีส้มเห็นไหมครับพอผมก็จะเปิดนะครับ นี่ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ได้ระดับชั้นเยี่ยมเลยนะครับผมก็คือชั้นที่รองสูงสุดนะครับผมระดับ4แฉก ได้ต้อง5อัน4อันแล้วก็นี่แหละครับคือถ้าเราไปอัปเกรดเองเนี่ยจะต้องใช้จำนวนเยอะมากๆนะครับผมก็เลยบอกว่าข้อดีของมันถ้าอัพเลเวลมังกรตัวเดียวก็อัพไปเลยนะครับเราจะทำให้เรามีโอกาสขึ้นลีกสูงๆได้แล้วเราก็จะเปิดหีบได้แล้วก็จะอัพดาวมังกรได้เร็วนะครับ โอเคทางซ้ายนะครับเห็นน้ำยาไหมครับเนี่ยน้ำยาก็จะมีให้เลือกนะครับของผมมีเยอะแยะเลยนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ตัวเดียวมันฆ่าได้หมดนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะครับจะเป็นน้ำยา ตัวนี้นะครับถ้าหากมังกรเจ้าพ่ายแพ้นะครับมังกรผู้ป้องกันจะเสียพลัง 50% นะครับตอนนี้ผมใช้ไปค่อนข้างเยอะเหลือแค่อันเดียวนะครับ ส่วนอันอื่นก็มีเยอะเดี๋ยวลองไปอ่านดูกันได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือผู้ป้องกันป้อมเนี่ยจะเสียชีวิตทันเสียพลังชีวิตทันที 60% นะครับ ถ้าใช้ปุ๊บก็คือจะเสียไปเลย มังกรเขาจะเสียเลือดไปเลย 60% นะครับ ตัวนี้เสีย 85% นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นผู้ป้องกันเนี่ยเสียพลังชีวิตทุกๆ 40% ทุกๆ turn นะครับผม ส่วนระดับ 1 ก็จะเป็น 20% ทุกๆ turn นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมลดป้องกัน 70% เนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ อันนี้มังกรธาตุไฟเสียสร้างความเสียหาย 2 เท่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปกดดูกันได้นะครับผม มา ส่วนตัวกุญแจทางล่างนี้นะครับ กุญแจนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดหีบไปแล้วเนี่ยกุญแจมันก็จะลดลงนะครับผม ตอนแรกผมมี 5 ดอก ตอนนี้ก็เหลือ 4 ดอกแล้วนะครับ ถ้าใครจะเติมใช้เพชรเติมเพื่อซื้อกุญแจผมบอกว่าไม่ต้องเติมนะครับ รอให้มันเวลามันจะ cooldown เองนะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงมันจะให้กุญแจมา 1 ดอกนะครับ คราวนี้ ผมแนะนำว่าให้มังกรเราเนี่ยให้อัพดาวไปเลยนะครับ อัพดาวไปเนี่ยดูของผมนะครับ อัพไว้ 1 ดวงนะครับ 1 ดวง 1 ดวง 1 ดวงนะครับ เอามาไว้ลด rank นะครับ สมมติว่ามังกรที่เราจะเจอเนี่ยยกตัวอย่าง คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้เป็นภาษาจีนนะครับผม มังกรเขาเนี่ยเลเวล100จะเป็นธาตุ ลมกับธาตุไฟใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะโชว์แค่มังกรเลเวลสูงสุดของเขานะครับผม ถ้าผมไม่อยากสู้ผมสามารถกด refresh ได้นะครับ ใช้เงิน 40,000 เหรียญทองนะครับ แต่ถ้าผมอยากสู้ก็ผมก็เอามังกร ตัวดาวน้อยๆเลเวลน้อยๆไปให้เขาตบเล่นๆนะครับ มาดูกันเทคนิคนะครับ ก็คือเอาตัวเลเวลต่ำสุดนะครับ ให้เขาตบเลย นี่แล้วเราก็กด กากบาทหัวบนขวานะครับ ออกถอยทัพเพื่อยอมแพ้นะครับ แล้วก็จะคะแนนลดลง 14 นะครับผม โอเค พอลดลงปุ๊บมันก็จะโชว์ว่ามังกรเขามีอะไรบ้างเห็นไหมครับ มังกรเขามีเลเวล101ตัว 90 1ตัวนะครับ แล้วก็เวล100อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ 45 45 30 นะครับ ผมก็สุ่มใหม่นะครับ มันก็จะสุ่มใหม่ให้ผมเจอมังกรเลเวล 90 นะครับอย่างตัวนี้ผมก็สามารถผมประเมินแล้วผมสามารถตบได้นะครับผม มาดูเลยตบได้โดยไม่ต้องใช้น้ำยาเลยนะครับ เพราะว่าผมมีเลเวล100นะครับ ยังไงก็1 ต่อ 6 สบายๆนะครับ นี่เลือดก็จะลดไม่น้อยลดไม่เยอะนะครับ ถ้าเลือดเราลดไม่ถึง 15% เนี่ย มันจะใช้เวลาในการ cooldown แค่ 5 นาทีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่ครับเลือดลดไปนิดนึงนะครับ เปิดหีบได้อีก นี่ได้ธาตุว่างเปล่า2อันเลยนะครับแล้วก็จะเป็นธาตุตำนาน5อันนะครับ แล้วก็ได้น้ำยาด้วยน้ำยาธาตุไฟมา1อันนะครับ โอเคเนี่ยเห็นไหมครับ มังกรตัวล่างซ้ายผมเห็นไหมครับมังกรโซเดนผมใช้เวลา cooldown แค่5นาทีนะครับเพราะว่ามันเสียเลือดไปแค่ไม่ถึง 15% นะครับ แล้วเราสักพักนึงเว้นอีกสัก5นาทีแล้วก็มาเล่นใหม่ครับถ้าเรามีมังกรนะครับเรามีมังกรเลเวลเยอะๆนะครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้ผมใกล้ได้แล้วนะครับมังกรศาสตราจารย์ผมเหลืออีก20วิผมก็จะไปสู้ใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างนี้แหละพอหีบมันครบมัน cooldown ครบแล้วก็มาสู้เพื่อเปิดหีบถ้าเราเจอมังกรตัวเลเวลเยอะแล้วก็เอาตัวเลเวลอ่อนไปสู้นะครับผม เพื่อให้มันรีตัวใหม่รีคู่ต่อสู้ใหม่มาให้เราได้อ่อนลงนะครับ ตัวนี้เลเวล89นะครับผมก็เอาเลเวล100ไปตบเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับเลือดลดกระจุเรียวนะครับ แต่มังกร การสู้ในลีกนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับถ้ามังกรเจอระบบธาตุก็คือเหมือนเดิม ก็คือระบบธาตุมันจะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับถ้ามังกรธาตุไหนแพ้ทางก็เอามังกรตัวนั้นมาสู้ได้นะครับ นี่ได้3หีบแล้วนะครับ โอเคผมลืมบอกว่าหีบตัวนั้นจะเป็นหีบ standard ก็คือหีบ ที่เรามีโอกาสได้ 100% นะครับผมส่วนหีบที่เราจะมีโอกาสสุ่มได้สูงขึ้นเนี่ยก็จะมีเหมือนกันอย่างตอนนี้ผมสุ่มได้หีบที่สูงขึ้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับก็คือหีบนี้ได้วัตถุดิบ ตัวเพิ่มอัพดาวถึง179เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆที่สูงขึ้น และพลังป้องกันระดับ3นะครับน้ำยาระดับ3เห็นไหมครับคือมันจะไม่ใช่ว่าเราจะได้ หีบนั้นเสมอไปนะครับคือมันจะมีโอกาสสุ่มได้ ทุกๆแรงเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแรงผมนะครับทุกๆแรงเลยมีโอกาสสุ่มได้หีบที่สูงขึ้นแต่หีบที่จะได้เนี่ยจะเป็นหีบมาตรฐานที่จะได้กันนะครับผมที่อยู่แรงตัวเองนะครับ โอเค ในการเพิ่มดาวก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามเม้นมาถามได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าพูดเข้าใจหรือเปล่าหรือว่าพูดเยอะไปหรือเปล่านะครับผม โอเคคลิปนี้ยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วยังไงก็เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ